JK โนขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้เจ้าของขายเองค่ะ เนื้อที่ขนาด 247 ตารางวานะคะ มีพื้นที่ใช้สอย 115 ตารางเมตร ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง แถมระบบน้ำบาดาลพร้อมโซลาร์เซลล์ให้นะคะ มีบ่อปลาและมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ แถมที่นอน 6 ฟุต ตู้เย็น เครื่องทำน้ำอุ่น เคาน์เตอร์บิวท์อิน สามารถเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ราคา 1,960,000 บาท ค่าโอนคนละครึ่ง สนใจต่อรองราคาได้นะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเปงจาน หลังพระใหญ่ ตำบลสวาท เลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ อยู่ติดถนนวารีราชเดช ตรงข้ามโรงงานหลังคาเหล็ก วีสตรีท อยู่ใกล้โรงพยาบาล พยุพราชเลิงนกทานะคะ อยู่ใกล้เซเว่น โลตัส บิ๊กซี CJ ค่ะ ทำเลเหมาะแก่การอยู่อาศัยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนทำเป็นคาเฟ่ ทำเป็นร้านอาหารได้นะคะ มีบริการให้คำปรึกษาค่ะด้านสินเชื่อนะคะสำหรับผู้ที่จะกู้เพื่อเช่าซื้อต่อค่ะ สนใจแปลงนี้นะชมพื้นที่จริงติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ โทรคุยสอบถามเกี่ยวกับพื้นที่แปลงจริงได้ และก็สามารถที่จะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องกู้ได้นะคะ คุยกันโดยตรงค่ะ ในวันนี้เจเคโนะขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ